สวัสดีครับ คลิป horcrux ทั้งหมดของจอมมารในที่สุดก็เดินทางมาถึงชิ้นที่ สี่ แล้วครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูเจาะลึกชิ้นที่ หนึ่งถึงสาม ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ในช่องนะ และคลิปนี้ครับ แอดจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ horcrux ชิ้นที่ สี่ นั่นก็คือถ้วยของเฮลก้าฮัฟเฟิลพัฟแต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้วยของเฮลก้าฮัฟเฟิลพัฟหรือ Hufflepuff's Cup มันคือวัตถุวิเศษที่สร้างขึ้นโดยเฮลก้าฮัฟเฟิลพัฟแม่มดหนึ่งในสี่ผู้ก่อตั้งโรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบ ลักษณะของมันจะเป็นถ้วยทองใบเล็กที่มีหูจับอันประณีตสองข้างซ้ายขวา และมีตราสัญลักษณ์ของบ้านฮัฟเฟิลพัฟเป็นตัวแบดเจอร์สลักไว้ รวมถึงอัญมณีอีก สองสาม ชิ้นที่ประดับตกแต่งอยู่บนถ้วย ภาพเหมือนของเฮลกาในห้องนั่งเล่นบ้านฮัฟเฟิลพัฟคือภาพตอนที่เธอกำลังดื่มอวยพร เฉลิมฉลองให้กับเด็กๆบ้านฮัฟเฟิลพัฟด้วยถ้วยสีทองมีหูจับ ว่ากันว่าถ้วยของเฮลกาฮัฟเฟิลพัฟมีพลังอำนาจวิเศษที่หลากหลาย ประวัติศาสตร์และการเดินทางของถ้วยของเฮลกาฮัฟเฟิลพัฟ การสร้างและพลังอำนาจ ถ้วยเป็นผลงานการสร้างของเฮลกาฮัฟเฟิลพัฟแม่มดผู้ก่อตั้งบ้านฮัฟเฟิลพัฟที่มีชื่อเสียง มันถูกสร้างขึ้นในปลายศตวรรษที่ สิบ และถูกอธิบายว่าเป็นถ้วยทองคำใบเล็กที่มีหูจับสวยประณีตส่องประกายระยิบระยับ และมีสัญลักษณ์ตัวแบดเจอร์สลักอยู่บนพื้นผิว ตามความเชื่อถ้วยของเฮลกาฮัฟเฟิลพัฟมีพลังเวทมนต์ที่หลากหลาย ถึงแม้จะไม่มีใครทราบแน่ชัด ถึงลักษณะของพลังเวทมนต์ที่ว่า แต่ก็มีการสันนิษฐานกันว่าเฮลกาฮัฟเฟิลพัฟนั้น เธอเก่งและเชี่ยวชาญเวทมนต์ที่เกี่ยวข้องกับอาหารและเอลฟ์ประจำบ้าน ดังนั้นถ้วยใบนี้อาจเป็นภาชนะใส่อาหารชิ้นแรกของฮอกวอตส์และอาจจะเป็นภาชนะวิเศษที่ช่วยในการขนส่งอาหารมหัศจรรย์จากห้องครัวของเอลฟ์ประจำบ้านมายังห้องโถงใหญ่ มรดกและการส่งต่อ เฮลกาฮัฟเฟิลพัฟครอบครองถ้วยจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต จากนั้นถ้วยก็ถูกส่งต่อภายในตระกูลฮัฟเฟิลพัฟตลอดหลายศตวรรษ จนมาถึงมือของเฮปซิบ้าสมิธแม่มดผู้ร่ำรวยและคลั่งไคล้วัตถุวิเศษโบราณ ซึ่งเธออ้างว่าเธอคือผู้สืบเชื้อสายของเฮลกาฮัฟเฟิลพัฟและถ้วยของเฮลกาที่เธอครอบครอง ถือว่าเป็นมรดกตกทอดเก่าแก่ที่ประเมินค่ามิได้สำหรับเธอ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ทอมริดเดิลที่ตอนนั้นทำงานให้กับร้านบอเจนและเบิร์ก เขาเดินทางมาที่บ้านของเฮปซิบ้าสมิธ และสมิธที่ตอนนั้นกำลังหลงไหลคารมและใบหน้าที่หล่อเหลาของทอม เธอจึงอดไม่ได้ที่จะอวดสมบัติล้ำค่าที่เธอสะสมให้กับทอมริดเดิลดู ไม่ว่าจะเป็นล็อกเก็ตของสลิธีริน และถ้วยของเฮลกาฮัฟเฟิลพัฟ ถ้วยของเฮลก้าฮัฟเฟิลพัฟเธอต้องรู้ดีอยู่แล้ว เธอฉลาดเหลือเกินพ่อหนุ่มน้อย เฮปซิบาสมิธพูด พร้อมกับโน้มตัวมาหยิกแก้มตอบๆของทอม ฉันไม่ได้บอกเธอใช่ไหมว่าฉันเป็นลูกหลานห่างๆของเขา ของชิ้นนี้ตกทอดกันมาในครอบครัวยาวนานหลายปี มันสวยงามน่ารักใช่ไหม และเชื่อกันว่ามีพลังอำนาจหลากหลายด้วยนะ แต่ฉันไม่เคยทดสอบอย่างละเอียดหรอก ฉันแค่เก็บไว้ให้ดีและปลอดภัยในนี้ เจ้าชายเลือดผสม บทที่ ยี่สิบ คำขอของลอร์ดโวลเดอมอร์ สองวันหลังจากที่ทอมริดเดิลต้องตาต้องใจถ้วยของเฮลกาฮัฟเฟิลพัฟ เฮปซิบาสมิธถูกพบว่าเสียชีวิต และโฮกี้เอลฟ์ประจำบ้านของเธอ ยอมรับว่าได้วางยาพิษในโกโก้ ให้เจ้านายดื่มโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่แท้ที่จริงแล้วทอมริดเดิลต่างหากที่ลงมือสังหารเฮปซิบาสมิธฝังความทรงจำเท็จให้กับเอลฟ์ประจำบ้าน ขโมยล็อกเก็ตกับถ้วยของเฮลกาฮัฟเฟิลพัฟไป หลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นเขานานนับทศวรรษ เปลี่ยนเป็น horcrux ทอมริดเดิลที่ตอนนี้เรียกตัวเองว่าลอร์ดโวลเดอมอร์ เขาได้ใช้การฆาตกรรมเฮปซิบาสมิธเปลี่ยนถ้วยให้กลายเป็น horcrux ชิ้นที่ สี่ และทิ้งมันไว้ในความดูแลของผู้เสพความตายที่เขาไว้วางใจ นั่นก็คือเบลลทริกซ์เลสแตรง ถึงแม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่าถ้วยนั้นเป็น horcrux แต่เลสแตรงก็ปกป้องวัตถุดังกล่าว ด้วยลำดับความสำคัญที่สูงสุด โดยเธอได้เก็บมันไว้ในห้องนิรภัยส่วนตัวของเธอที่ธนาคารกริงกอส ซึ่งเต็มไปด้วยมาตรการรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนา พร้อมกับการคุ้มกันด้วยคำสาปและเวทมนต์ขั้นสูง อย่างเช่นคำสาปทวีคูณ และคำสาปเผาไหม้ผิวหนังของผู้ที่พยายามจับต้องสมบัติทั้งหมดในนั้น โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
That's it. Up there.
บุกธนาคารกริงกอส หลายปีต่อมา ดัมเบิลดอร์กับแฮร์รี่ได้ตั้งทฤษฎีว่าลอร์ดโวลเดอมอร์น่าจะเลือกถ้วยของเฮลกาฮัฟเฟิลพัฟเป็นหนึ่งใน horcrux ของเขา ซึ่งในระหว่างการตามล่า horcrux แฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่ถูกพวกสแนชเชอร์จับตัวไปที่คฤหาสน์มัลฟอย ปฏิกิริยาที่ตื่นตระหนกอย่างมากของเบลลทริกซ์ตอนที่เธอเห็นดาบของกริฟฟินดอร์และการใช้คำสาปกรีดแทงทรมานเฮอร์ไมโอนี่เพื่อรีดเอาคำตอบว่านอกจากดาบแล้ว พวกเขาได้อะไรไปจากห้องนิรภัยของเธอบ้าง มันก็เลยทำให้แฮร์รี่เกิดความสงสัยและเชื่อว่าถ้วยของเฮลกาฮัฟเฟิลพัฟอาจถูกซ่อนไว้ในห้องนิรภัยของเบลลทริกซ์เลสแตรงอย่างแน่นอน
You and your friends take from my vault? Anything.
ต่อมาแฮร์รี่เฮอร์ไมโอนี่และรอน พวกเขาได้แทรกซึมเข้าไปในกริงกอสด้วยความช่วยเหลือของกลิปฮุกและการใช้น้ำยาสับปะรด และเมื่อพวกเขาไปถึงห้องนิรภัยของเบลลทริกซ์แฮร์รี่ก็รู้สึกและสัมผัสได้ทันทีว่าถ้วยของเฮลกาฮัฟเฟิลพัฟที่พวกเขาตามหานั้นอยู่ในห้องนี้อย่างแน่นอน แสงไฟจากไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่กวาดผ่านหิ้งสูงจดเพดาน ส่องให้เห็นเกราะและหมวกโลหะฝีมือกอบลิน เขาเลื่อนแสงไฟสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพบวัตถุที่ทำให้หัวใจเขากระตุกและมือสั่นเทา ถ้วยทองใบเล็กเป็นประกายสว่างวาบด้วยแสงไฟฉายสามดวง มันคือถ้วยของเฮลกาฮัฟเฟิลพัฟซึ่งตกทอดมาเป็นสมบัติของเฮปซิบาสมิธและต่อมาถูกทอมริดเดิลขโมยไป มันอยู่ตรงนั้น มันอยู่ข้างบนนั่น แฮร์รี่ตะโกน เครื่องรางยมทูต บทที่ ยี่สิบหก กริงกอส ความเดือดดาลของโวลเดอมอร์ เมื่อโวลเดอมอร์รู้เรื่องถ้วยที่ถูกขโมยไป ด้วยความโกรธอย่างถึงขีดสุด เขาใช้ไม้เอลเดอร์หวดกลางอากาศ เสกคำสาปพิฆาตสังหารกอบลินตายเป็นเบือ และเมื่อเขาตระหนักถึงความลับ horcrux ที่ถูกค้นพบ โวลเดอมอร์จึงรวบรวมผู้เสพความตาย และกองทัพผู้ภักดี เพื่อเปิดศึกโจมตีฮอกวอตส์ครั้งสุดท้าย แล้วพวกมันเอาอะไรไป บอกฉัน พวกมันเอาอะไรไป โวลเดอมอร์พูดเสียงสูงขึ้น ถ้วยทองเล็กๆเจ้านาย โวลเดอมอร์กรีดร้องด้วยความเดือดดาลและไม่อยากเชื่อ เขาโกรธจนคลั่ง มันไม่จริง มันเป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ เจ้าเด็กนั่นจะมาค้นพบความลับของเขาได้อย่างไร เครื่องรางยมทูต บทที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ซ่อนสุดท้าย การทำลาย horcrux โดยเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ หลังจากทั้งสามได้ถ้วยของเฮลกาฮัฟเฟิลพัฟและหนีออกมาจากกริงกอสด้วยการขี่มังกรยูเครนกระเพาะเหล็ก จากนั้นทั้งสามก็กลับไปที่ฮอกวอตส์เพื่อทำการค้นหา horcrux อีกชิ้นที่เกี่ยวข้องกับเรเวนคลอ ซึ่งระหว่างการสู้รบ รอนกับเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้เข้าไปในห้องแห่งความลับ เฮอร์ไมโอนี่ใช้เขี้ยวจากซากของบาซิลิส ซึ่งมันยังคงมีพิษที่สามารถทำลาย horcrux อาบอยู่ในเขี้ยว และท้ายที่สุดเฮอร์ไมโอนี่ก็ใช้เขี้ยวแทงเข้าไปที่ถ้วยของเฮลกา horcrux ชิ้นที่สี่ของโวลเดอมอร์จึงถูกทำลาย เราจัดการ horcrux ได้อีกอันแล้วนะสิ เฮอร์ไมโอนี่เป็นคนแทง คิดว่าเขาน่าจะได้ลอง ไม่งั้นก็จะไม่สนุกเท่าพวกเราจริงไหม รอนบอกพร้อมกับดึงถ้วยฮัฟเฟิลพัฟที่บูบี้ออกมาจากข้างในเสื้อแจ็คเก็ต อัจฉริยะ แฮร์รี่ตะโกน เครื่องรางยมทูต บทที่ สามสิบเอ็ด การรบที่ฮอกวอตส์ ข้อสังเกตและเกร็ดน่ารู้ เดิมที เจ เค Rowling เธอวางแผนให้สมบัติของเฮลกาฮัฟเฟิลพัฟเป็นหม้อใหญ่ครับ แต่ก็มาคิดได้ว่ามันใหญ่เกินไป และหนักเกินกว่าที่แฮร์รี่จะแบกไปไหนต่อไหน ท้ายที่สุด เจ เค Rowling จึงเปลี่ยนจากหม้อใหญ่ให้เป็นถ้วยทองใบเล็กๆ จริงๆแล้วถ้วยของเฮลกาฮัฟเฟิลพัฟได้ถูกออกแบบและผลิตขึ้น โดยจะนำมาใช้ในฉากความทรงจำของเฮปซิบ้าสมิธในภาคเจ้าชายเลือดผสม แต่สุดท้ายฉากความทรงจำนั้นได้ถูกตัดทิ้งไปครับ ซึ่งหลังจากนั้นถ้วยทองที่ถูกผลิตมาแล้ว ก็ได้ถูกนำมาใช้ถ่ายทำจริงในภาคเครื่องรางยมทูต ในภาพยนตร์เมื่อถ้วยถูกทำลาย การทำลายได้ทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ และมีใบหน้าโวลเดอมอร์ปรากฏขึ้นในคลื่น แต่ในหนังสือไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ในหนังสือจะบอกแค่ว่าเฮอร์ไมโอนี่ใช้เขี้ยวของบาซิลิสทำลาย horcrux ได้สำเร็จ ส่วนฉากจูบระหว่างรอนกับเฮอร์ไมโอนี่จริงๆแล้วไม่ได้เกิดขึ้นในห้องแห่งความลับ แต่เกิดขึ้นในห้องต้องประสงค์ต่างหากครับ ในหนังสือแฮร์รี่ไม่ได้มีความสามารถในการรับรู้ถึงฮอร์ครักซ์อย่างเช่นการได้ยินชิ้นส่วนวิญญาณของโวลเดอมอร์นะครับ แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้ว่าถ้วย หรือวัตถุชิ้นไหนคือฮอร์ครักซ์ส่วนใหญ่ก็คือการรวบรวมข้อมูลระหว่างทางมากกว่า ตอนที่เบลลทริกซ์ทรมานเฮอร์ไมโอนี่เพื่อให้เธอเปิดปากบอกความจริงว่าได้อะไรจากห้องนิรภัยของเธอไปบ้าง นอกจากดาบของกริฟฟินดอร์ ในหนังสือเบลลทริกซ์ทรมานเฮอร์ไมโอนี่ด้วยการใช้คำสาปกรีดแทง แต่ในภาพยนตร์นักแสดงอย่างเอมมาวัตสันผู้รับบทเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์กับเฮเลนาบอนแฮมคาร์เตอร์ผู้ที่รับบทเบลลทริกซ์เลสแตรงทั้งสองคนได้ออกไอเดียและบอกผู้กำกับให้เปลี่ยนจากการใช้คำสาปกรีดแทงเป็นการให้เบลลทริกซ์ใช้มีดของเธอกรีดไปที่แขนของเฮอร์ไมโอนี่เป็นข้อความว่าเลือดสีโคลน และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของถ้วยของเฮลกาฮัฟเฟิลพัฟฮอร์ครักซ์ชิ้นที่สี่ของลอร์ดโวลเดอมอร์ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์โลกเวทมนต์สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้ว แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ